หลวงปู่ใจ อินทสุวัณโณ วัดเสด็จ อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม พระเกจิชื่อดังแห่งลำน้ำแม่กลอง ท่านเป็นพระมหาเถราจารย์ผู้เรืองเวท ทรงวิทยาคุณ มากด้วยบุญญาภินิหาร และมีอิทธิคุณความเข้มขลังด้านพุทธาคม เป็นที่เลื่องลือ ท่านศึกษาพระธรรมวินัย วิปัสสนากรรมฐาน และพุทธาคมต่างๆ กับพระอาจารย์จุ้ย และได้ศึกษาวิชาเพิ่มกับหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว รวมถึงได้รับการถ่ายทอดวิชา ว่าด้วยการสร้างตะกรุดปราบทาสามหาระงับ ตะกรุดมะขามเรียง และตะกรุดหัวใจโลกธาตุ ซึ่งเป็นตะกรุดลูกอมอันลือลั่นให้แก่หลวงปู่ใจจนหมดสิ้น ท่านเคารพหลวงปู่ยิ้มมาก ทุกปีท่านจะแวะมาพักที่วัดหนองบัว และเอาหมากพลูมาถวายแก่หลวงปู่ยิ้ม ต่อมาท่านได้ออกธุดงค์เพื่อฝึกจิตสมาธิในสถานที่ต่างๆ และได้ศึกษาวิชาเพิ่มกับเกจิเก่งๆอีกหลายรูป ท่านมีลูกศิษย์มากมาย เช่น หลวงพ่อเนื่อง วัดจุฬามณี หลวงพ่อหยอด วัดแก้วเจริญ วัตถุมงคลของท่านมีหลายรุ่น ทั้งพระเหรียญ รูปหล่อ และพระปลกใบมะขามเนื้อเมฆพัด ก็จัดเข้าอยู่ในชุดพระเบญจภาคีปลกใบมะขาม ซึ่งโด่งดังมาก และยังมีตะกรุดอีกหลายแบบที่โดดเด่นมากคือตะกรุดลูกอม ซึ่งท่านได้รับการถ่ายทอดมาจากหลวงปู่ยิ้ม ตะกรุดของหลวงปู่ใจ ท่านจะสร้างด้วยความพิถีพิถัน ใช้ความปราณีตบรรจงเป็นอย่างมาก และในช่วงปลายชีวิตของท่าน ได้สร้างเหรียญพระประจำวันครบทุกวัน เพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาไว้บูชากัน ท่านมรณภาพในวันที่ 23 มิถุนายน 2505 สิริอายุ 100 ปี พรรษา 78 ฝากกดติดตามกดหัวใจเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ และถ้าใครอยากที่จะให้ทำคลิปเรื่องอะไรก็เม้นต์มาคุยกันค่ะ และสำหรับคนที่ต้องการเช่าบูชาพระเครื่องพระแท้ กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ หรือมาที่เพจ Facebook และเว็บไซต์ Thaprachan ร้านพระเครื่องคุณเบญได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ